นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
สาธุเด้อผู้มาฟังธรรมเมื่อนี้เจริญมั่นเมื่อนวัสาเด้อคุณโยม บาทเน เอากะจังว่าฟังเด้อกูไว้ นะ เมื่อกวยไป ปองเอก กอง นะ แม่ใหญ่เอ๋ยโตผาเขเตผ้าออมอมเธอพายหอมน้อง นะ
นักพ้นกันกระส่วนสิ้นสี่สิบแปดประคาถา นิธิตาวสารสิไว้ลุงปงเนือง หยุดคำก่อนว่าตอนนี้เอวังที่ใบนี้ก่อน ขอ พักผ่อนไปแต่เพียงทอนนี้ พอดีแล้ว สิไว้ก่อนนั้นละนะ สันทาย
ตัวนี้สิแก้ไขจังไดมีปัญหาด้วย เพราะว่ามันบ่ได้ใส่อีหยังดอกแต่ว่ายามเว้าพอก็ใส่ลดลงมาจั่งซี้อยู่แล้วปกติคือบ่ปล่อยไปมันก็บ่ดังแหละ ชี ก็หมุนขึ้นจังไปประมาณนี้ มารดาเจ้า นะ ได้ยินคำลูกสาว เก่า โอ้ยจังแม่นเจ็บปวดร้าวจังแม่นเจ็บปวดร้าวพอปันภาพดอกใส่หนองนะ เคยเห็นบ่ล่ะพี่น้องลูกชายดามารดาตนฝน จังได้สิเบิดผมสาบานเพียงออกจน เบน